สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่อง Junjaowkha review ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่นำต้นไม้ฟอกอากาศมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะและต้นไม้ฟอกอากาศที่เราหยิบมาพูดถึงก็สามารถปลูกในห้องนอนหรือว่าปลูกในบ้านได้รวมถึงปลูกในที่ทำงานได้ด้วยนะคะบอกเลยว่าแต่ละต้นเนี่ยเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละต้นที่เราหยิบมาพูดถึงเนี่ยเกิดจากประสบการณ์เลี้ยงของเราโดยตรงเลยค่ะสำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆที่มีการเลี้ยงแตกต่างไปจากเราก็นำมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะ ต้นไม้ที่เรานำมาให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้บอกเลยว่าเลี้ยงง่ายมากๆนะคะน้องเขาอยู่ในตระกูลพลูนั่นเองค่ะสำหรับใครที่กำลังสะสมพลูอยู่แล้วก็หาต้นที่เลี้ยงง่ายๆนะคะเจ้าต้นพวกนี้ล่ะค่ะน่าเลี้ยงน่าปลูกมากๆเลยนะที่สำคัญเลยก็คือสามารถปลูกในน้ำก็ได้หรือว่าปลูกอยู่ในวัสดุปลูกก็ได้ค่ะตามแต่เราสะดวกเลยนะน้องเขาก็มีชื่อว่าพลูฉลุนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ปลูกอยู่นะเห็นปุ๊บก็จะรู้ปั๊บเลยแหละว่าเนี่ยแหละนะคือพลูฉลุเพราะว่าใบของเขามีความพิเศษมากๆเลยนะคะทุกคนอยากบอกว่าตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยเราก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยทำไมใบของเขามันมีเหมือนรอยแมลงรอยหนอนมาเจาะมากินมันหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะน้องเขาเกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ของเขาให้เป็นใบที่มีฉลุลวดลายแบบนี้นะแน่นอนแหละว่าเขาอะคล้ายกับลายฉลุเพราะฉะนั้นก็เลยได้ชื่อว่าเป็นพลูฉลุหรือว่าพลูฉีกนั่นเองค่ะพลูฉลุเนี่ยเขามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะทุกคนแล้วก็สายพันธุ์ที่มีราคาสูงที่สุดในช่วงนี้ก็คือสายพันธุ์ด่างนั่นเองค่ะแต่พลูฉลุที่เรานำมาเลี้ยงในวันนี้นะแล้วก็เอามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันเนี่ยเป็นพลูฉลุสายพันธุ์ธรรมดาบ้านๆเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นราคาของน้องเขาก็จะไม่แรงจนเกินไปนะยังมีอยู่นะคะในราคาที่ได้มาประมาณ20 บาท30 บาท35 บาทหรือแม้แต่50 บาทจะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้านี้ ที่เราไปสำรวจตลาดบ่อยๆเนาะก่อนที่โควิดจะระบาดเนี่ยต้นไซส์ประมาณนี้ค่ะก็จะอยู่ที่ราคา35 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นราคามาเป็น50 บาทแล้วก็ถือว่าราคาก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ยังอยู่ในเรทที่รับได้นะคะแล้วก็เจ้าพลูฉลุพวกนี้นอกจากที่เราจะปลูกเขาไว้ในห้องนอนของเราแล้วเราก็ยังนำไปปลูกในที่ทำงานได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ทุกคนได้เห็นกันว่า ต้นที่เราปลูกในที่ทำงานเติบโตเป็นแบบไหนบ้างนะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเขาถึงมีรู ความฉลุของเจ้าต้นนี้นะคะ ก็เกิดจากจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเป็นพืชที่อยู่ในป่า แล้วก็ในป่าเนี่ยค่ะ มีแสงแดดส่องมาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมีความชื้นค่อนข้างมาก เขาก็เลยพัฒนาตัวเองจากที่เป็นใบแบบใบไม้ทั่วๆไป เป็นใบที่มีฉลุนะคะ โดยฉลุของเขาเนี่ยเป็นรูแบบนี้ ก็จะมีประโยชน์ในการทำให้ส่วนอื่นๆของต้นรับแสงได้ดีมากขึ้น เพราะว่าแสงเนี่ยจะสามารถส่องผ่านลอดมาตามรูฉลุพวกนี้ละค่ะ ให้ไปจนถึงวัสดุปลูกเลยนะ เพราะฉะนั้นต้นเนี้ยก็เลยเป็นต้นที่จะเลี้ยงง่ายเติบโตง่ายมากๆ อยู่ในแสงแดดรำไรก็สามารถเติบโตได้ดีนะคะ อย่างต้นที่เราเลี้ยงอยู่ก็คือได้รับแสงรำไร แล้วก็จะได้รับแสงจากริมหน้าต่าง น้องเขาก็เติบโตได้นะ แล้วก็พลูฉลุเนี่ยค่ะ เขาเป็นไม้เลื้อยด้วย ถ้าน้องเขาโตมากขึ้นก็สามารถหาเสาหรือว่าหาไม้มาให้เขาเลื้อยสวยๆเก๋ๆได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้เขาแบบมีความเลื้อยบนไม้เนาะ ก็ปล่อยให้เขาเลื้อยแบบธรรมชาติ แบบเจ้าต้นนี้ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะ นอกจากความฉลุความมีรูของเขาเนี่ยจะช่วยให้ลำต้น แล้วก็ส่วนใบอื่นๆที่อยู่ด้านล่างลงมาได้รับแสงอย่างเพียงพอแล้วนะคะ ก็มีประโยชน์ในการลดการปะทะกับลมแรงๆ หรือว่าลดการปะทะกับน้ำฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้าค่ะทุกคน ถือว่าน้องเขาเนี่ยมีความปรับตัวที่เก่งมากๆเลยเนาะ ใบของเขาก็จะมีความเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีว่าบางช่วงเนี่ยเขาจะมีใบสีเหลืองๆ อันนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เกิดจากใบของเขาเนี่ยแก่แล้วก็พร้อมที่จะผลัดใบออกไปแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจเลยนะสำหรับเรื่องของวัสดุปลูก อย่างที่เราบอกว่าเราปลูกทั้งปลูกในน้ำแล้วก็ปลูกในวัสดุปลูกก็เติบโตง่ายมากๆ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าอยากปลูกในน้ำแบบไหน โดยน้ำที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำประปาธรรมดาเลยค่ะ แต่ถ้าปลูกในน้ำก็อยากให้ทุกคนดูน้ำประปาที่บ้านของตัวเองก่อนนะ ว่ามีคลอรีนที่แรงจัดเกินไปหรือเปล่านะคะ จะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าถ้าน้องเขารับกับสภาพน้ำประปาของเราไม่ได้ เขาก็จะมีความซูบซีดใบเหี่ยว แล้วก็ใบก็จะดูแบบโทรมๆเหลืองๆค่ะทุกคน ก็ให้เราเปลี่ยนมาใช้น้ำที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างเช่นน้ำเปล่าก็จะดีกว่าค่ะ สำหรับเจ้าต้นนี้ช่วงที่เลี้ยงไว้ในน้ำช่วงแรกๆเนี่ยเป็นต้นที่เลี้ยงค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปเนาะน้องเขายังปรับตัวไม่ได้ แต่พอเขาปรับตัวได้นะทุกคนกลายเป็นว่าตอนนี้เขาเติบโตในน้ำได้ดีมากๆเลย แต่ว่าการเติบโตในน้ำของเขาก็จะใบใหญ่ใบโตไม่เท่ากับต้นที่ปลูกในวัสดุปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหาอาหารเสริมให้น้องๆเขาด้วยเนาะเรื่องของน้ำก็ยังไม่จบนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกที่จะใช้น้ำดื่ม ซึ่งมีราคาก็สูงขึ้นมาหน่อยเนาะในการปลูกน้องเขาเนี่ยก็สามารถ กรองน้ำเอาไว้ในถังพักน้ำเนี่ยค่ะ สักประมาณ 1 หรือ 2 คืนนะคะ เพื่อให้คลอรินมันเจือจางลงไปก็เอามาเลี้ยงน้องๆเขาได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของอาหารเสริมก็มีให้เขาบ้างนะคะ โดยอาหารเสริมที่เราใช้กับน้องเขาก็คือจะเป็นอาหารเสริมแบบน้ำ เพื่อที่จะได้ใส่ไปผสมกับน้ำได้เลยนะ จะสังเกตว่ารากของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ทั้ง2ต้นเลยนะ อันนี้ก็เลี้ยงไว้ในน้ำเหมือนกัน รากเยอะมากๆ แล้วก็มีความเลื้อยแบบเก๋ๆตามฟอร์มของเขานะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบที่จะเลี้ยงในวัสดุปลูกก็ทำได้เช่นกันนะคะ โดยวัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยก็จะมีกาบมะพร้าวเป็นแบบสับเล็กๆ ผสมกับดินผสมใบไม้ผุแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ในสัดส่วนที่นิดเดียวจริงๆนะคะ บวกกับขุยมะพร้าวค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรทั่วไปที่เราปลูกเอาไว้ในห้องนอนเลยนะทุกคน ก็จะเลือกวัสดุปลูกที่ค่อนข้างมีความโปร่งพอสมควรนะคะ ทั้ง2ต้นเลยก็ใช้วัสดุปลูกเหมือนกันเลย แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะให้น้องเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้น เก็บรักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินได้ดีมากขึ้น ก็อาจจะใช้เจ้าตัวเม็ด popper โรยที่หน้าดินแบบต้นนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เม็ด popper ก็เป็นเม็ดดินเผาที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ หรือว่าร้านวัสดุปลูกต้นไม้ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกๆต้นเลย แล้วก็เจ้าเม็ด popper เนี่ยถ้าสลายไปแล้วก็จะเป็นปุ๋ย แล้วก็ช่วยเติมสารอาหารในดินให้กับต้นไม้ของเราด้วยนะคะ สำหรับวิธีการเลี้ยงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ทุกคนง่ายมากๆ คนไม่มีเวลาก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะ เพียงแค่ดูแลเขาประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับต้นที่ปลูกเอาไว้ในน้ำเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนน้ำให้น้องเขาสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นเอง เพื่อไม่ให้เป็นที่เพาะพันธุ์ของยุงนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรากของเขาเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นรากแก่ๆ แล้วก็เป็นรากที่แบบยุ่ยๆ ถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำให้เขานะ ก็จะทำให้น้ำในนี้ค่ะเน่าได้นะ สำหรับต้นที่ปลูกอยู่ในวัสดุปลูกแบบนี้นะคะ เราก็จะดูแลเขาด้วยการดูความชุ่มชื้นหน้าดินให้เขามีความชุ่มชื้นอย่างเพียงพอ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบน้ำพอสมควร แต่ว่าถ้าเมื่อไรที่ดินแห้งเขาก็ยังอยู่ได้นะคะทุกคน โดยเราจะรดน้ำให้น้องเขาเนี่ยเมื่อวัสดุปลูกแห้งเท่านั้นนะ ถ้ายังชุ่มๆหนักๆอยู่เราก็จะยังไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเลี้ยงเอาไว้ในห้องนอนอากาศเนี่ยก็จะระบายได้ไม่ค่อยดีเหมือนกับการเลี้ยงกลางแจ้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นดินเนี่ยหรือวัสดุปลูกก็จะอุ้มน้ำได้ค่อนข้างมากกว่านะคะ ถ้าเราเติมน้ำให้มันชุ่มแฉะเกินไปก็จะทำให้รากของเขาเน่าได้ ส่วนอาหารเสริมของต้นที่เลี้ยงอยู่ในวัสดุปลูกเนี่ยเราก็จะใช้ปุ๋ยออสโมโคสเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าใครดูคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ของเราเราจะใช้ปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยกับต้นไม้ทุกๆต้นของเราเลยค่ะ นอกจากจะเลี้ยงง่ายแล้วก็ใบสวยแล้วนะคะ น้องเขาก็จะมีความน่ารักอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถปรับทรงของเขาตามแสงได้ค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะเป็นต้นที่โน้มหาแสงแดดเก่งมากๆเลยนะ ที่ไหนมีแสงเขาก็จะโน้มเข้าหา เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้น้องเขามีความเลื้อยมีความโค้งเป็นแบบโปรเจกไทล์ค่ะทุกคน ก็สามารถจับให้เขาอยู่หันเข้าหาแสงได้เลย แต่ถ้าใครที่อยากให้น้องเขาเป็นแบบลำต้นตรงๆเป็นพุ่มเยอะๆนะคะ เราก็สามารถปรับองศาของกระถางให้แบบส่วนที่ไม่ค่อยโค้งอ่ะเข้าหาแสงน้องเขาก็จะค่อยๆเอนตัวตรงมากขึ้นนะคะ เจ้าพลูฉลุเนี่ยเลี้ยงง่ายก็จริงนะคะ แต่ก็จะสังเกตว่ามีบางใบที่พอ ผลิใบแตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วเขาไม่มีรู อันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันในกรณีที่ใบเขายังเติบโตไม่เต็มที่ แต่ว่าเผยใบเต็มๆให้เราออกมาแล้วนะคะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือน้องเขาอาจจะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นได้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเมื่อไรที่น้องเขามีใบที่เป็นแบบใบไม่มีฉลุแบบนี้เนาะ เราก็สามารถเติมปุ๋ยให้เขาได้ค่ะ ให้น้องเขาได้รับปุ๋ยอย่างเต็มที่ ใบของเขาก็จะเติบโตเป็นแบบฉลุสวยๆแบบนี้เลย สำหรับเรื่องของกระถางนะคะ เราก็สามารถเลือกดีไซน์ตามแบบที่เราชอบได้เลย ต้นที่เราเลี้ยงไว้ในน้ำเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าเราจะเลือกใช้อุปกรณ์หรือว่าภาชนะที่ค่อนข้างมีทรงสูง เพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะเติบโตในลักษณะที่ลำต้นนะคะ จะยืดสูงขึ้นไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ภาชนะที่เตี้ยเกินไปอะค่ะ น้องเขาก็จะโน้มลงมาทำให้ดูไม่ค่อยสวยนะ ส่วนต้นที่เลี้ยงในวัสดุปลูกนะคะ เราคิดว่าน้องเขาเนี่ยสามารถเข้ากับได้กับทุกๆกระถางเลย ไม่ว่าจะเป็นกระถางดินเผาแบบนี้ ที่เป็นสีน้ำตาลอิฐธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กระถางดินเผาเขาก็ทำลูกเล่นน่ารักน่ารักมีลายให้เราเลือกได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนก็ลองเลือกดูนะ หรือว่าจะใส่ในกระถางสานแบบนี้ก็ทำให้เขาดูเก๋ขึ้นมาดูมีความซอฟต์ละมุนละไมเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใส่เป็นแบบกระถางสแตนเลสก็จะเพิ่มความเท่ความเก๋ให้น้องเขามากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เรานึกถึงนะคะ เพิ่มความเท่เขาเข้าไปอีกก็คือใช้กระถางปูนเลยค่ะ เป็นกระถางปูนเปลือยแบบเรียบๆเนี่ยแหละค่ะทุกคน จะทำให้น้องเขาดูมีความเป็นต้นไม้ที่แบบดูเข้มแข็งดูทะมัดทะแมง ซึ่งก็เข้ากับสายอินดี้มากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วก็เลี้ยงพลูฉลุเอาไว้นะคะ ก็นำมาแลกเปลี่ยนเราได้เลยนะว่าน้องเขาเติบโตเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็ถ้าใครที่ปลูกไว้นอกบ้านเนี่ยน้องเขาเป็นแบบไหนเอามาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันคอมเมนต์กันแล้วก็รักกันเสมอมาค่ะ อย่าลืมติดตามเราในคอนเทนต์ต่อๆไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปด้วยค่ะ ในวันนี้เราต้องไปแล้วนะคะ เจอกันในคอนเทนต์ต่อไป อย่าลืมติดตามกันด้วย บ๊ายบายค่ะ